ครับผมนักเดินทางออกมาทุ่งนาครับ มาเบิ่งนา ครับผมเบิ่งเอาครับนาผม หลังจากฝนตกมาเมื่อคืนนี้ครับ น้ำเต็มเบิดแล้วเหลือแต่สิมาสามลูกก้า ดำสามไร่ที่บ่เกิดครับผม เอามาเบิ่งบาดนี้ครับผมฝนฝนกำลังตกครับ ตกหนักเลยครับอยู่ไกลๆนะครับ ครับ ฝนกำลังตกเลยครับนั่น ตกหนักบึมบึมบึมเลยครับ ครับตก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 ฝนตกพอมาอีกจักหน่อยนึงครับ นี่ครับบ่มีฝนแล้วบัดนี้ ฟ้าแจ้งจางปางครับ มาแถวนี้ก็ฟ้าแจ้ง มานาผมก็ฟ้าแจ้งครับ เบิ่งบรรยากาศครับก็อยู่ฝั่งทางนี้ครับบัดนี้ ฝั่งนี้ก็ตกแล้วครับผมนั่น มืดตกแล้ว บ่เหลือครับ ตกแท้ ตกอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่ นี่ครับเบิ่งข้าวครับ ข้าวหยอด วิถีนา สมัยใหม่ครับ บ่ได้ดำครับ หยอดเอา ว่าสิดำแล้วครับแต่ว่าดำบ่ได้บ่มีน้ำน้ำฮอดแต่มานี่ล่ะครับ ก็เลยฮอดแต่สิได้ น้ำได้ตอนไอ้ได้นี่ครับ ก็สิเหลือแต่สิ สามไร่ใดที่มันบ่เกิดครับก็สิมาเอารถมาไถดำครับรถไถนาเดินตาม ครับ บรรยากาศ รอบๆครับ สวยงามครับ นี่คือหม้องจุดไอ้จุดชมวิวอยู่ทุ่งนาผมครับ ครับฝั่งต่อไปฝั่งฝั่งนั้นก็เป็นอ้อยเพิ่นครับผม นั่นก็ อีกที่แปลงหนึ่งครับมีควายสองสามตัวครับเพิ่นเลี้ยงไว้เพิ่นบ่ดำนา ครับโอ้ตกหนักเลยครับพู้นฝั่งทางนั้นยังบ่ทันเลิกบ่ทันแล้วเลยครับ บึมๆเลยครับ ฝน สอนอ้อยเพิ่นครับงามให้ ครับเบิ่ง บรรยากาศท้องฟ้าครับ ฝั่งนี้ฝนยังบ่ทันตกครับ แต่ถัดกันไปนะครับฝนตกแล้ว ตกหนักพร้อมครับบ่ทันได้เซาอยู่นั่น บ่รู้ว่ามันสิไหลมาถึงพี้บ่ครับนี่ คันมาฮอดนาผมก็สิท่วมแล้วครับ เบิ่งลักษณะแล้ว แต่ว่าก็ระบายทันอยู่ครับถึงสิท่วมก็ได้ ครับ ฝั่งนี้ก็กำลังไหลมาครับถึงภูแล้วครับ เริ่ม อยู่ภูก็เริ่มปรอยๆแล้วครับผม นี่ก็สิได้ นี่แหละครับตะกร้า นี่มันลก ไปสาม เอาแค่นี้แหละครับผมนักเดินทางก็ ขอสวัสดีแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ